ทุกบ้านมีพระธรรมไหม วันนี้ ทุกบ้านยังไม่มีพระธรรมของพระศาสดาเห็นนะ พุทธวจนะคือคำที่ออกจากปากพระศาสดาเนี่ยมีมาทุกบ้าน เรามีหิ้งหิ้งเรามีหิ้งพระธรรมไหม ไม่มี เรายังไม่มีศาสดาตัวเองอยู่ที่บ้านเลย เรามีอย่างอื่นหมดเลยสิ่งที่มีอยู่สอนเราได้ไหมสอนเราไม่ได้ ธรรมสอนเราได้สอนให้เราเป็นคนดีได้เนี่ยเราไม่มี เราเลยไม่มีโอกาสได้เสพพระธรรมของศาสดาตัวเอง จนกระทั่งอายุเรามากแล้ว เราก็ใกล้ความตายเข้าไปทุกวันยังไม่รู้เลยวิธีแก้ตายจะทำยังไง เราก็ทำมาหาอยู่หากินเลี้ยงชีพไป ชีวิตมีเท่านี้เหรอ เกิดมาทำงาน จบ นั่งรอความตาย แล้วได้อะไรกับชีวิต แล้วรู้ไหมว่าศาสดาบอกว่าตายแล้วเนี่ยไปไหนกันบ้าง ตายแล้วไปไหน ทราบคติของตัวเองกันหรือยัง